เซลมันพาชมสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทางบ้านนะครับที่กำลังรับชมเซลมันอยู่ขณะนี้เช่นเคยครับเซลมันก็พาลูกค้ามาชมรถสวยๆครับป้ายแดงของอีซูซุวันนี้เป็นคิวของรถสร้างรายได้สร้างเงินให้กับลูกค้าของเรานั่นเองครับเป็น กระบะครับตอนเดียวเครื่อง 3,000 ครับ Space Cab 3.0S ครับผมสีเทาดำครับ2คันเลยนะครับเป็นลูกค้าของเซลมันเองครับขอบคุณพี่เหน่งมากครับบริษัทสยามน้ำทิพย์ครับที่ไว้ใจในบริการและการดูแล ของเซลมันครับนี่ก็เป็นคันที่ 7 คันที่ 8 คันที่ 9 ไปเรื่อยๆแล้วครับ สำหรับ Space Cab ครับ S 3000 เดี๋ยวเซลมันพามาดูสเปคไปด้วยกับอุปกรณ์ชุดแต่งไปด้วยครับด้านหน้าก็เป็น กระจังหน้าเคี้ยวคว่ำคู่เนาะ two-tone 2 สีครับ สีดำมันเงากับสีเทาครับ ไฟหน้าเป็นแบบไฮโดรเจนนะครับ Space Cab 3.0 ครับ ไฟเลี้ยวมีให้ครับวางในแนวนอนครับไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับสำหรับรุ่น S ของเรา นี่ก็เป็นมุมมองด้านหน้า ขนาดตู้ความสูงครับ 2.1 ครับหรือ2 เมตร 10 นั่นเองครับผม ติดให้ลูกค้าเรียบร้อยครับรถพร้อมใช้งานเดี๋ยวเรามาดูมุมมองด้านข้างครับ นี่ก็เป็นมุมมองด้านข้างครับ2คันนี้สเปคเหมือนกันเลยนะครับ มุมมองด้านข้างครับ ตู้ทึบของเราก็ ทรงสวยเลยนะครับทรงมาตรฐาน ไฟเลี้ยวของตัว S ก็เราจะอยู่ที่ตัวรถนะครับ กระจกมองข้างครับสีเดียวกับตัวรถครับ ฟิล์มเซลมันก็ติดให้เรียบร้อยครับ มือเปิดเป็นสีดำนะ ตู้เราใช้ หนานะครับเกรดหนาเลยทีเดียวครับ ล้อบรรทุกครับเพิ่มเติมได้ครับ จัดเพลาลอยเรียบร้อยครับ ติดตั้งเพลาลอยเรียบร้อยครับ เบ็ดเสร็จที่เดียวครับรับรถไปใช้งานได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างครับ นี่ก็เป็นด้านหลังรถนะครับ กันชนท้ายเซลมันก็ใส่ให้ครับ รอกันเลยทีเดียวครับพร้อมใช้งานครับ แถมยังเครื่องแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับ นี่ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นรถสร้างรายได้อีซูป้ายแดงเรา แต่งซิ่งได้สร้างรายได้ให้กับลูกค้ามากมายเลยทีเดียวนะครับ สองคันนี้ครับเซลมันก็จะส่งมอบให้กับ ลูกค้าของเซลมันพรุ่งนี้ครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถสร้างงานสร้างรายได้บรรทุกของวิ่งหนักเท่าไหร่ก็ สอบถามมาได้ครับตู้สเปคแบบไหน แจ้งได้ครับอยากได้กระบะพื้นเรียบก็มีให้ครับ ขอให้เพียงลูกค้าสอบถามมาเซลมันก็ดีใจแล้วครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้เซลมันขอตัวไปก่อนนะครับ ขอสวัสดีครับ